สวัสดีปีใหม่ครับ สมาชิกเพจเรื่องของกูรูกับผมไก่วิทยวัฒน์สำหรับ อี พี แรกนะครับของ ห้า นาทีดูพระเป็นเล่นพระได้ ผมจะขอพาเพื่อนทุกท่านไปชมเหรียญยอดนิยมอันดับหนึ่งของสายท่านเจ้าคุณนรรัตนราชมานิตวัดเทพศิรินทราวาสครับเหรียญหลังเต่าเหรียญรุ่นนี้สร้างเป็นเหรียญรุ่นแรกที่เป็นรูปท่านนะครับพุทธลักษณะของเหรียญด้านหน้าจะเป็นลักษณะนูนคล้ายหลังเต่านะครับด้านหน้าของเหรียญหลังเต่านะครับจะเป็นรูปท่านเจ้าคุณนอครึ่งองค์ด้านใต้ชื่อธรรมวิตโกภิกขุจะมีเส้นทิวบางๆคล้ายตัวหนอนนะครับวิ่งขนานจุดต่อไปนะครับดูบริเวณขอบเหรียญด้านซ้ายมือเราคือขวามือพระบริเวณขอบจะมีเม็ดไข่ปลาซ่อนอยู่มากบ้างน้อยบ้างเป็นลักษณะการปั๊มกระแทกแล้วจุดตรงนี้ต้องคมชัดมากครับบริเวณหนึ่งนาฬิกาจะมีเส้นคู่ขนานสองเส้นคล้ายเสาอากาศตรงนี้ต้องคมชัดเช่นกันครับ ตาของท่านเจ้าคุณนอเป็นลักษณะกลมนูนคมตรงนี้ถ้าเม็ดตาตื้นเพื่อนๆต้องระวังให้ดีเลยนะครับด้านหลังจุดแรกรอยเจาะหูเหรียญนะครับเหรียญรุ่นนี้จะเป็นการเจาะหูตอนปั๊มเหรียญฉะนั้นรอยกระแทกจึงคมชัดมากและเนื้อเกินด้านหลังจะปริ้นเพื่อนๆดูนะครับถ้าตรงนี้เป็นรอยเจาะธรรมชาติผมใช้คำว่านูนปริ้นขึ้นมาตรงนี้ทำให้พระดูง่ายครับถัดมาบริเวณสิบนาฬิกาจะมีหลุมลึกกลมๆนะครับเกิดจากการปั๊มกระแทก ยันน้ำเต้าพิมพ์นิยมจะเป็นยันเคลื่อนและพิมพ์ธรรมดาจะเป็นยันไม่เคลื่อนจุดสังเกตรอยเคลื่อนของตัวยันนะครับลักษณะปั๊มซ้อนกันเป็นสองขอบเหมือนเงาครับอันนี้คือยันเคลื่อนและยันไม่เคลื่อนก็จะเป็นปั๊มตรงๆไม่มีเงาครับและด้านข้างรอยตัดด้านข้างตรงนี้สำคัญครับเพื่อนต้องจำรอยปั๊มตรงนี้เพราะจะมีทุกองค์ครับ ปัจจุบันเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นที่นิยมและหายากมากค่านิยมสวยๆองค์หลายๆหมื่นถึงหลักแสนครับทำไมเหรียญรุ่นนี้ถึงเป็นที่นิยมเพราะมีประสบการณ์ด้านแคล้วคลาดและเมตตาเป็นอย่างยิ่งครับผมยินดีให้คำปรึกษารับเช่าและให้เช่าพระเครื่องสายท่านเจ้าคุณนอและพระเครื่องทุกชนิดรวมทั้งพระบูชาและเครื่องรางของขลังเพื่อนๆสามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ครับปีใหม่แล้วเพื่อนๆหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการครับพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ